พี่กัลยาณีถามว่าคนอ้วนเป็นความดันโลหิตสูงเสมอไปไหม อาจจะไม่ได้เป็นตอนนี้แต่อนาคตมีสิทธิ์เป็นทำไมผมถึงบอกว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คนที่เป็นคนอ้วนเนี่ยจะมีไขมันสะสมอยู่ แล้วไขมันสะสมเนี่ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันจะสร้างสารเคมีบางอย่างขึ้นมาในร่างกาย และทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือด พอหลอดเลือดอักเสบมันจะคล้ายๆกับสายยาง ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราอ้วนใหม่ๆ สายยางมันยังทำงานดีอยู่ นุ่มนิ่มเลยนะครับ แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราปล่อยให้ความอ้วนเรื้อรังปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี การอักเสบที่เกิดขึ้นกับหลอดเลือดก็จะค่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆ จนผลสุดท้าย หลอดเลือดมันแข็งตัวเหมือนสายยางเก่าที่มันมีรอยแตกงานะครับ สายยางเก่ามันมันแข็งตัวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความดันในนั้นมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย ดังนั้นเหมือนกันครับ หลอดเลือดของเราเวลาที่มัน อยู่กับคนอ้วนนานๆ หลอดเลือดก็จะค่อยๆแข็งตัว แล้วผลสุดท้ายผ่านไประยะหนึ่ง เราก็จะค่อยๆมีความดันสูงขึ้น กว่าค่าปกติ แล้วผลสุดท้ายเราก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นคนอ้วน ข้อที่หนึ่งควรจะลดความอ้วนซะ ข้อที่สองควรจะออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นตัวได้ดี ข้อที่สามต้องรับประทานโปรตีนให้เพียงพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานโปรตีนเพียงพอ ตัวโปรตีนเนี่ยจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วทำให้ตัวหลอดเลือดเนี่ย มันกลับมายืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับ ข้อที่สี่ ทานวิตามินซีกับคีเลเทตแมกนีเซียม สองตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลของความดันในอนาคตควบคู่กับการทำงานของโปรตีนนะครับ โดยปกติผมทานวิตามินซีจากธรรมชาติ และคีเลเทตแมกนีเซียมจาก New ซี บี นะครับ ใครอยากดูตัวอย่างนะครับ ที่ผมทานอยู่ป้าป้าหมาม่าผมก็ทานแฟนผมก็ทานนะครับ พิมพ์คำว่า New ซี บี แคปหน้าจอสอบถามแอดมินได้เลยครับ ส่วนใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจผมได้นะครับว่าผมจะทำคลิปแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ ทุกวันวันละหนึ่งคลิปรักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ